เจอกันทำไงครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ไปซื้อขนมได้ไหมวันนี้เราทำไม่เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ โอเคครับ
เดี๋ยวไม่เสร็จแล้ว
เอาปิดปิดประตูปิดประตูครับปิดประตูครับเร็ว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 
เราทำไม่เสร็จแล้วครับ
Kidzoona นะครับ เราจะมาดูเด็กหัวเล่นกันนะครับ เริ่มจากไอเอลกันนะครับ one two one two อ้าวยังไม่ขึ้นมาอีกอ่าได้เรื่องไหมเนี่ย เอาเลยทีละคน คนแรกนะครับไอเอลนะครับ one two three ตู้ โอ้ยหงายท้องเลยโอ้ยหงายท้องเลย
ไม่ขึ้น
ฮะหงายท้องเลยอ่าเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีน้องเขาเล่นเล่นก่อนไอไอเฟลนะครับไอเฟลต่อต่อคิวก็ได้เออโอเคขึ้นไปสไลเดอร์อ่าไปไหนสไลเดอร์ไหนตอนนี้จะเล่นสไลเดอร์แทนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาเลย one two three ยืเอาไอ้แฟนอยู่นี่เองไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นโอ้สนุกสนุกเอาเล่นสไลเดอร์กับน้องไหมครับสไลเดอร์กับน้องไหมไปสไลเดอร์เดี๋ยวแม่นะอีกนานลูกอีกนานเราเล่นอีกนานลูกเอลพี่เขาจะเล่นสไลเดอร์ไปไหมไปนะครับไอเอลไปเล่นสไลเดอร์แล้วไอเอลหลบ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 แล้ว one two three ชูลงมาก็ไม่เจ็บนะครับเพราะเรามีบ้านบอลอยู่ครับโอเคได้เอลมาเลยลงพร้อมกันได้ไหมนะสองคนเนี่ยขึ้นไปไหมลูกออกกำลังกายหน่อยครับออกกำลังกายหน่อยไอเอลรอพี่ก่อนนะเอลนะพี่ไอเฟลกำลังจะไปเอลรอก่อนลงมาพร้อมกันรอก่อนรอก่อนรอก่อนอ้าวหนึ่งสองสามชนกันเจ็บไหมเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับโดนชนกันนิดหน่อย
ถ้าผมไปเล่นร้านตัดผม
อ่ะไปแล้วแต่ผมไปไปไปสไลเดอร์นี้มาก่อนเลยก่อนไหมลูกเฟลเฟลเอลเอลเอลสไลเดอร์นี้ก่อนไหมเอาไหมมาเลยตู้โอ้ยโดนแผลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตู้ว้าวโอ้ยไอเอลอีกรอบหนึ่งเมาเลยเมาเลยอ่ะมาเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว มาเลย มาเลยว้ายหล่นไม่หล่น โอ้ หล่นเลยอ่ะ เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวรอน้องก่อนรอน้องก่อนลูกรอน้องก่อน มาพออีกรอบหนึ่งรอน้องก่อนรอน้องก่อน โอ้ยอะไรคนนี้ วันนี้จอนจมกองบ้านบอลเลยนะครับเอบ่อบอลครับบ่อบอล มาอีกแล้วเอ้า ทำไมมันหล่นไวจังเลยอ่ะ เอาอีกรอบอีกรอบหนึ่ง อ่ะมามามา ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแล้วค่อยไหลไอ้ค่อยค่อยปล่อยลงมาลูก อ่ะมา เว้ย เจ็บไหมเนี่ย เอาไปต่อไปต่อ นี่ไม่ละ มาเลยมาเลย ฟื้ มายังลูกแต่กำลังมาเพื่ออีกรอบนึงครับ สนุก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  สนุกเขาแหละ เดี๋ยวรอพี่เฟลก่อน เอลทำไมไม่ไม่ลงมาจากรูนะลูก มาเลย ดูครับเอลจะไปถึงไหน มาเลยว้าหล่นไม่หล่นโอ้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เออ เจ็บนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเอาไอ้เฟยอีกรอบหนึ่งไอ้อีกรอบหนึ่งครับผม วันนี้ นั่งพักเหนื่อยครับ โอ้เนี่ยนี่ที่ Kidzoona Gateway Ekamai นะครับเอ้ยแกล้งพ่อเหรอ แกล้งพ่อเหรอเอเด็กบ้านบอล มาแล้วอีกคนหนึ่ง ว้ายตู้บอย ไหวไหมเนี่ย โดน โดนตีหัวนะฮะโอ้ไหวไหมเนี่ย พี่น้องสองคน เล่นด้วยกันนะครับ ยังไม่ยอมเลิกเล่นเลยคนนี้ ครับ เอามาเร็ว เฮ้ยล้มไปแล้ว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย ลากไหมพี่เฟลหน่อยแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเลย one two three อ้าวโอ้ย อย่าตีหน้าหัวเขานะอย่าตีหัวเขานะเขาบอกเขาเจ็บเอาลากให้พี่เพื่อนหน่อยเร็ว เออสไลเดอร์นั่นได้เออ อ่าเดี๋ยวไปให้เฟลก่อน อ่าเฟลไปเองเลย เอาไปไปเอง ไม่ไปเองอ่ะเอา โอ้ไม่ไปเองอ่ะ เอาไปเอาลากไปเองลูก เดี๋ยวลอยเฟลไปเลย ไปน้องไปแล้วแล้วหนูคนเดียวเลย น้องเขาเข้าไปแล้วเฟลไปลูกสู้ๆเฟลลืมหมวกแล้วเห็นไหมเนี่ยไม่ทันผ่านคำเลยวันนี้อย่าลืมหมวกแล้วลูกนะ ไอ เฟล สวัสดีครับ ลูกไป ขอบคุณครับ เฟล บ๊ายบาย เหลืออะไรเหลือไอเอลครับไอเฟลครับ ข้างหลังครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ประตูพ่อด้วย อ่าไม่ปิดประตูเลย อ่าเดี๋ยวพ่อขยับให้ไปหนึ่ง อ่าลงกันเลยครับเฟลเฟลสวัสดีพ่อยังครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่าจอดไปเลย ไปเลย กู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  ไปเลยไปเลยไปเร็วเลย พี่อ่ะ เหรอพี่ไม่มา พี่มาแล้ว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 
ไม่อยาก หนู
รีบรีบรีบขยับแล้วพี่มาแล้วขยับก่อนขยับก่อน ขอบคุณครับเอลรีบเข้ามาเร็ว
มามาเหยียบกระติกน้ำหนู
สวัสดีครับ น้องเฟลยังไม่หวัดดีนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
มาเรียมา
สวัสดีครับอ่าฝนตกรีบๆเลยครับอ่าปิดประตูด้วยครับปิดประตูด้วยครับ ปิดประตูครับโอเค
มีคุณยายบังฝุ่นให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับ ซ้อมดนตรีเลยเฟลเอานี่ไปไหมมาเรียนด้วยโอ้ไปแล้วเยี่ยม ครับ ใส่ชุดผิดครับครู ลืมใส่ชุดขาวขอบคุณครับ